อะไรก็ว่า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราเพิ่งเข้ามาจากสวนนะคะ หิวน้ำแล้วก็เก็บเสาวรสมา เนี่ยประมาณ5-6 ลูกแล้วนะคะ ในสวน เดี๋ยวเราจะมาเอาเพิ่มนะคะ เราจะเอาไปทำน้ำเสาวรสกินนะคะ เพราะว่า น้องเปิดร้านกาแฟตรงนี้เนาะเดี๋ยวไปให้น้องทำตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บเพิ่มนะคะ ตรงนี้ต้นหน้าบ้านนะคะ ทุกคน นี่ อย่างนี้มันก็จะเอาได้แล้วนั่นเนี่ยโอ้ยอันนู้นแดงนั่น
ไหน
นี่
หยิบเก็บถึงปะ
แดงเนี่ยเอาไว้ถึงนะ โอ้ยนู่นน่ะแดงแล้วอันนู้นน่ะ อยู่ตรงไม้นู่นน่ะ
<laughs> หนูมองไม่เห็น
อ้าว
อ๋อ
เอาอะไรดีวะ
หนูหยิบได้
อ้าว ไม่ถึงหรอก
ถึงหนึ่งสองสาม
ซ้ำ
อึ๊บ
<laughs> มา
อะไรถือ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม อึ๊บเย
แปลงนี้โอ้ยสู้งว่ะอ้าวใส่ให้แม่ อ้าว เนี่ย อย่างนี้มันก็จะได้แล้วนะ ถ้าชอบเปรี้ยวอ่ะ เดี๋ยว
ไปดูรอบนอกก็รอบนอกน่าจะมี
รอบนอกดีกว่ารอบนอกเยอะ โอ้นี่ทำดอกนี่ นี่เราทำดอกไปแล้วนะแต่พึ่งเขาจะมาทำต่อนะเนี่ยสงสัยจะนี่เราทำไว้แล้วกำลังติด นี่ติดแล้ว โอ้โห ติดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดู นี่ลูกเล็กนี่ ตรงนี้เยอะเลยนะ เนี่ย
แต่ใบเยอะมากเลยเนาะ
ทำดอกไปติดโอ้โหดูดิเยอะมากเลยข้างในอ่ะอุ้ยนี่ <laughs> อุ้ยตื่นเต้นนะเนี่ยไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้นี่ทำดอกไป
อืม
โอ้โห
ต้องทำดอกยังไงอะ
ทำดอกยังไงเดี๋ยวเอามานี่จะบอกเลยมานี่ ทำดอกเสาวรสนะคะ เราจะใช้ ตรงเนี้ยจะเป็นดอกตัวผู้ แต่จริงๆแล้วมันจะมีเกสรเดี๋ยวจะหักให้ดู จะหักอย่างนี้เลยนะ เนี่ยหักออกมาแล้วก็มาป้ายตรงนี้ที่เป็นดอกตัวเกสรตัวเมียนะคะ ป้ายแบบนี้แล้วเกสรสีเหลืองๆตรงนี้จะไปติดของตัวเมียนะคะ เนี่ยแต่ว่าอันเนี้ยเราทำไปแล้วมันก็ไม่มีเกสรแล้วแล้วก็เป็นฝนตกด้วยเนาะ ฝนตกก็จะล้างเกสรจริงๆแล้วหน้านี้จะติดยากนะคะเพราะว่าฝนตกล้างเกสรไปหมด เนี่ยแต่เราทำวันนั้น นี่อันนี้เพิ่งจะบานมันจะมีเดี๋ยวจะทำให้ดู นี่เห็นไหมมันจะติดแบบนี้
อืม
นี่แหละ นี่
ทำแค่อันเดียวเหรอ
ก็ทำไปทุกอันนั่นแหละเขี่ยแบบนี้
มัน
เนี่ยเขี่ยให้รอบ อย่างนี้แต่ถ้าขี้เกียจก็เราก็ทำอันเดียวก็เห็นมันติดนะ นี่เดี๋ยวเราจะเก็บอีก จะทำ2 แก้วนะคะ เอาตรงไหนดี
นี่แม่นี่
ลูกนี้ก็น่าจะได้ ไหน โอ้ยน้อยฝ่าโอ้โหดูดิเยอะมากเลยนะ
อุ๊ยอันนี้ลูกใหญ่มากเนี่ย
ยังเขียวอยู่เลย
แต่ลูกใหญ่มากเลย
ใช่ จะเอาลูกนี้ดี เอาลูกนี้อีกลูกไหม ลูกนี้อีกลูกก็ได้ นี่เราได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปทำ2แก้วนะคะแบบรสชาติเข้มข้นเลยค่ะไปตามไปดูกัน นี่เราได้เสาวรสมาเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำเสาวรสโซดา มาดูกัน เดี๋ยวเราจะมา หั่นครึ่ง นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองดูลูกนี้กันนะคะนี่ ลูกที่เราเก็บมาจากต้นเขียวๆนะคะ ผ่าลูก ที่ผ่าลูกเมื่อกี้คือมันหล่นนะคะ นี่คือเราเก็บสดๆจากต้นเนาะ <laughs>
ยังไม่สุกโอ้ยเสียดาย
ยังไม่สุกเลย อ้าวนึกว่า มันสีมันได้แล้ว อุ้ย งั้นก็ต้องเอา ที่มันหล่น ลูกนี้หล่น เฮ้ย ลูกนี้เก็บบนต้นเหมือนกันนะคะเดี๋ยวลองดูสีนี้สิ ลูกนี้ได้นะคะนี่ นี้ได้แต่ก็จะสู้ที่มันหล่นไม่ได้นะ นี่หล่นอันนี้หล่น หล่นเหมือนว่าน้ำมันจะเยิ้มกว่า เนี่ย แต่ลูกไม่ใหญ่นะคะทุกคน เนื้อน้อย
ต้องรอให้มันหล่นเนาะ
ต้องรอให้มันหล่นนะเนี่ย เก็บบนต้นเห็นสีมันแดงๆแล้วก็นึกว่ามันจะได้ นี่ถ้าหล่นแล้วจะเป็นอย่างนี้ เปลือกหนามากเลย เปลือกหนาเป็นบางลูก นี่ลูกเล็ก ลูกเล็กมีเนื้อแค่นี้ มันจะได้ไหม2แก้ว ลูกนี้ก็หล่นนะ แต่เหมือนว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์เลยอะ หล่นก่อน อันเนี้ยไม่น่าสมบูรณ์ จริงๆเราจะไม่ได้เก็บมาหรอกแต่ว่าเสียดายก็เลยลองเอามาดู ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะมาใส่แก้ว 2แก้ว เราก็จะทำการ เอาโสรสใส่ลงไปในแก้วอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไม่เท่ากัน โสรสเราเองนะคะ จะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ เราจะกินแบบฉ่ำๆ อะไร แม่ค้าขำอะไร
ขำ ขำคลิปที่ส่งให้น้องแนน โคตรเล่นโคตรบิด
อุ้ยอันนี้เยอะ
เหมือนแก้วนี้จะเยอะกว่านะคะเลย
ใช่ เพราะว่าบางอัน มันเยอะ นี่ก็ไปอยู่แก้วนั้นซะหมด นี่ก็เยอะนะเนี่ย นี่ แล้วอันไม่สุกนี่เราจะลอง ใส่ไหม
ลองชิมดูก่อน
เดี๋ยวลองชิมสิ ต่อไปเราจะไม่เก็บมา เปรี้ยวมาก เปรี้ยวจนขมอ่ะ แต่มันโรยเกลือก็ได้อยู่ เดี๋ยวเอาไว้โรยเกลือ พอเราจะเอาแค่นี้ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำเป็น ใส่น้ำผึ้ง1แก้ว ใส่น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งก็จะข้นหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็น น้ำเชื่อม
คนคน
เราจะตัดเกลือปลายช้อนนะคะแค่นี้ แล้วแต่คนชอบนะคะ ชอบเค็มก็ใส่เยอะหน่อย
แล้วก็คนอีกรอบนึง
แล้วก็คนอีกหนึ่งรอบ แก้วนี้เป็นน้ำผึ้ง แก้วนี้เป็นน้ำเชื่อมนะคะ ใส่โซดา จะใส่ไปใน
ครึ่งนึงก่อน
แก้วของน้ำผึ้งก่อนนะคะ เราจะใส่ครึ่งเดียวแค่นี้นะคะ แล้วก็แก้วของน้ำเชื่อม
อ่ะ
ครึ่งหนึ่งแค่นี้ค่ะ
คนคน
แล้วก็คน
ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวมันไม่ซ่า
แล้วก็คนแค่นี้นะคะเดี๋ยวมันไม่ซ่านะคะไม่ต้องเยอะ แล้วก็น้ำแข็งค่ะ
ได้
เยอะไปไหมเนี่ย แล้วก็โซดา เติมโซดาลงไป เติมโซดาลงไป งั้นเราจะใส่ชาเขียวในแก้วที่เป็นน้ำผึ้งนะคะใส่นิดหน่อยค่ะ
อันนี้ไม่ค้าทำเหลือ
แม่ค้า <laughs> แม่ค้าทำเหลือไว้นะคะ
แล้วก็ประดับด้วยโรสแมรี่
พอยัง ประดับด้วย โรสแมรี่ วางไป แก้วนี้ด้วย วางลงไป เสร็จแล้วค่ะลูกค้าร้านนี้มาแล้วด้วยค่ะ
สวัสดีจ้า ดุมาก
เราจะไปกินน้ำโสวรสก่อนนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นโสวรสน้ำผึ้งโซดาชาเขียว อันนี้จะเป็น โสวรสน้ำเชื่อมโซดานะคะชิมก่อน อร่อยหอมโสวรส แล้วก็หอมน้ำผึ้งนะคะ มีความเปรี้ยวของโสวรสนิดหน่อย อันนี้น้ำเชื่อม จะหวานฝ่าอันที่ใส่น้ำผึ้งนะคะ รสชาติหอมแตกต่างกันค่ะทุกคน อร่อยคนละแบบนะคะอันนี้จะออกหวานอันนี้จะออกเปรี้ยวกว่าค่ะ
นี่นะ
คลิปนี้ลาไปก่อนจ้าจะไปกินน้ำโสรสแล้วนะคะ แต่ชอบอันนี้มากกว่า
สีสวยดีเนาะอันเนี้ย